ประเดิมมันหรอเป็นคุณครูสอนภาษาอังกฤษอะครูจริงครูปลอมก็ไม่รู้ เห็นแบบนี้แหละคิดจิ้วเบเบแน่ๆป้าแดงไม่เชื่อหรอก Hi ป้าเดิมสวัสดีค่ะ
เฮ้ยเฮ้ย สวัสดีครับป้าแดงเฮ้ยมาได้ไงครับเนี่ย
เอ้ยได้ข่าวว่าเป็นคุณครูภาษาอังกฤษงั้นหรอ
ใช่ครับคุณครูภาษาอังกฤษครับ
อ๋อ เราต้องมาทดสอบความรู้ของคุณครูหน่อยแล้วล่ะค่ะ
ได้ครับ
คำถามข้อที่หนึ่งนะคะ cat แปลว่าอะไร
Cat แปลว่าแมวครับ
อ้าวสะกดยังไงนะ
C A D ครับ
อะไรนะสงสัยหูเพี้ยนนะ
C A T ครับ
เฮ้ยไปแอบอ่านเฉลยข้างหลังได้ไงอะ
เฮ้ยไม่ใช่
ข้อต่อไปนะคะ เพนแปลว่าอะไรคะ
เพนแปลว่าเดือนเพ็ญนะครับ
วันเพ็ญเดือน 12 น้ำนะนองนะโนตานีอะไรล่ะ
เดือนสิบสองนะ เฮ้ยไม่ใช่
คำถามข้อสุดท้ายข้อที่ยากที่สุดฟังดีๆนะคะแล้วคุณครูเพนสีมีปากกากี่ด้ามกันคะ
คุณครูเพนสี คุณครูเพนสีมีปากกาหนึ่งด้ามครับ
เอ้าทำไมถึงมีหนึ่งด้ามล่ะ
ไม่รู้ครับคุณครูเขาได้ใช้หลายอันทำไมครับ
ตอบมาอย่างนี้ก็ไปตอบไม่เป็นเลยปะเติบไปดีกว่า หากใครกำลังมองหาบริการดีๆ รับกด game pass ราคาถูกใน map 99 ขึ้นในป่า อย่าลืมแวะไปที่ดีดิชช็อปนะ